สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาไปดูจับตาศึกกากอ้อยบราซิลยกระดับฟ้อง WTO นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนอุตสาหกรรมน้ำตาลของไทยนั่นเองครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเหมือนเช่นเคยนะครับ จากที่ฐานเศรษฐกิจได้จัดงานสัมมนาเรื่องน้ำตาลขมมรสุม WTO กฎหมายใหม่โดยเชิญภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมเสวนาให้ความเห็น 2 ประเด็นร้อนที่จะส่งผลต่ออุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยนับจากนี้ที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนั่นเองครับ ประเด็นแรกทิศทางอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยหลังร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่ได้ผ่านทั้งสองสภาไปแล้วและอยู่ในขั้นตอนเตรียมประกาศใช้แต่เวลานี้ยังมีปัญหาตามมาจากการนำกากอ้อยบรรจุในคำนิยามว่าผลพลอยได้ที่ต้องนำมาคิดคำนวณใหม่ระบบแบ่งปันผลประโยชน์นั่นเองประเด็นที่2ก็คือความเสี่ยงและทางออกน้ำตาลไทยหลังบราซิลผู้ผลิตส่งออกน้ำตาลเบอร์หนึ่งของโลกรอดูพรบอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับใหม่ของไทยและจะตอบโจทย์บราซิลที่ยื่นฟ้องไทยต่อองค์การค้าโลกนั่นเองเรื่องการที่อุดหนุนการส่งออกน้ำตาลทำให้ได้รับความเสียหายหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับทั้งนี้ประเด็นจากการสัมมนามีประเด็นที่น่าสนใจและต้องติดตามคือพรบอ้อยฉบับใหม่ที่เตรียมประกาศใช้เป็นการแก้ไขตรงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่เพื่อให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีการผลิตที่เปลี่ยนไปและตอบโจทย์บราซิลในภาครัฐของไทยเลิกการแทรกแซงนั่นเองครับจากรายงานฉบับสมบูรณ์โครงการติดตามประเมินและเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหากรณีพิพาทเรื่องอ้อยและน้ำตาลกับบราซิลในองค์การการค้าโลกและจัดทำแผนการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายตามข้อผูกพันกับ WTO ของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย TDRI โดยศาสตราจารย์ทัชมัย กฤษสุดผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเศรษฐกิจระหว่างประเทศคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหนึ่งในคณะผู้วิจัยโครงการนี้ยอมรับว่ามีความกังวลเพราะจากการศึกษาข้อกำหนดและกลไกต่างๆตามร่างพรบอ้อยฉบับใหม่หากใช้เกณฑ์ทางวิชาการล้วนๆแล้วยังตอบโจทย์บราซิลเพราะยังมีการอุดหนุนและแทรกแซงจากภาครัฐอยู่อย่างชัดเจนนั่นเองครับ โดยได้ยกตัวอย่างพรบฉบับแก้ไขยังคงมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเป็นกรรมการอยู่ในเกือบทุกชุด เสมือนหนึ่งเป็นการบริหารจัดการโดยภาครัฐ มีกระบวนการหลักเกณฑ์การประมาณรายได้ของระบบจากข้อกำหนดที่มาจากคณะกรรมการต่างๆ เพื่อวัตถุประสงค์ในการกำหนดราคาอ้อยทำให้ไม่เป็นไปตามกลไกตลาด มีการกำหนดให้นำเงินส่วนต่างจากราคาขายน้ำตาลส่วนที่ขายได้เกินราคาที่กำหนดนำส่งให้กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อกองทุนนำมาจ่ายคืนให้แก่โรงงานและชาวไร่อ้อยตามมาตรา 56 และยังมีการกำหนดจัดสรรปริมาณน้ำตาลให้โรงงานผลิตด้วย ขณะที่นายดวงอาทิตย์นิติอุทัยรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศระบุว่ากรณีที่บราซิลฟ้องไทยเป็นเรื่องปกติจากไทยเป็นสมาชิก WTO ที่ต้องปฏิบัติตามพันธกรณีและข้อตกลงแต่ไม่ควรตื่นตระหนกเพราะการอุดหนุนยังทำได้โดยไทยมีสิทธิ์อุดหนุนสินค้าเกษตรในวงเงินประมาณ 1.9 หมื่นล้านบาท ซึ่งเวลานี้ก็ยังไม่เกินกรอบที่กำหนดที่ผ่านมาหลังบราซิลฟ้องไทย ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการหารือในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกว่า 10 ครั้งแล้ว และขณะนี้ทางบราซิลอยู่ระหว่างรอดูพรบอ้อยฉบับใหม่ว่าส่งผลกระทบต่อบราซิลในอนาคตหรือไม่อย่างไรนั่นเอง จากความเห็นของรองอธิบดีกรมเจรจาการค้า ชี้เห็นว่าไทยไม่ค่อยกังวลต่อการฟ้องร้องของบราซิล เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่บราซิลฟ้องไทยได้ปรับเปลี่ยน โดยการยกเลิกการกำหนดโควต้าน้ำตาล และแจ้งให้บราซิลทราบว่ากำลังจะดำเนินการแก้ไขพรบอ้อยให้สอดคล้องกับข้อเรียกร้องและการเจรจาจากราคาน้ำตาลโลกตกต่ำในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคาอ้อยไม่จูงใจให้เกษตรกรปลูก ปริมาณอ้อยที่ไทยเคยผลิตได้มากกว่า 100 ล้านตันต่อปี ลดเหลือเพียง 66 ล้านตันในปี 2563/64 นั่นเองครับ อย่างไรก็ดีวงการน้ำตาลแสดงความกังวลว่าในฤดูการผลิตอ้อยปีนี้หากปริมาณอ้อยของไทยเพิ่มสูงกว่า 100 ล้านตันบราซิลอาจหันมาเร่งดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งกับไทยได้แม้ภาครัฐของไทยจะบอกว่าสามารถเจรจากับบราซิลที่ผ่อนหนักเป็นเบาได้ตลอดเวลาและยังมีเวลาต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ได้อีกจึงไม่ควรเป็นห่วงมากนักแต่ก็ไม่ควรชะล่าใจเพราะหากเกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งตามมาและสร้างความเสียหายให้กับประเทศใครจะเป็นคนรับผิดชอบนั่นเองครับมาดูอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นร้อนเรื่องกากอ้อยที่ต้องนำมาคำนวณในระบบแบ่งผลประโยชน์เพิ่มเติมให้กับชาวไร่อ้อยตามกฎหมายอ้อยฉบับใหม่ที่โรงงานน้ำตาลและชาวไร่อ้อยไร้ทางออกเพราะในร่างพรบไม่กำหนดในรายละเอียดไว้และเร่งให้ภาครัฐเป็นเจ้าภาพในการเจรจาส่งผลถึงการประกาศเปิดหีบอ้อยปีการผลิต 2565/66 ต้องเริ่มในปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวานี้ต้องสะดุดลงไปด้วยจากกรรมการผู้แทนจากโรงงานในคณะกรรมการ 5 คณะตามพรบอ้อยได้ลาออกไปทำให้การประชุมและลงมติอะไรต่างๆก็ได้หยุดชะงักไปด้วยโดยฝ่ายโรงงานให้เหตุผลที่สำคัญคัดค้านการนำกากอ้อยมาคำนวณในระบบแบ่ง ปันผลประโยชน์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของโรงงานกับชาวไร่ต้องคุยกันให้ตกผลึกหรือได้ข้อยุติก่อนไปออกกฎหมายดังประเพณีปฏิบัติที่เคยเป็นมาและครั้งนี้ฝ่ายโรงงานไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมเป็นคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายมองว่าเหมือนถูกมัดมือชกให้ยอมรับ เป็นที่มาของปัญหาที่ยุ่งยากอยู่ในขณะนี้นั่นเองขณะที่ผ่านมาโรงงานซื้ออ้อยจากชาวไร่อ้อยโดยตรง 100% ในจำนวนมีสัดส่วน 60% ซื้อตามค่าความหวาน CCS และอีก 40% ซื้อด้วยน้ำหนักหมายถึงได้รวมถึงกากอ้อยแล้วดังนั้นเมื่อทำการหีบอ้อยไปแล้วหากกากอ้อยถูกกลับมาคิดราคาอีกถือว่าเป็นการคิดซ้ำสองประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่โรงงานมองว่าไม่เป็นธรรมและไม่สามารถยอมรับได้นอกจากนี้ที่ผ่านมาแม้โรงงานน้ำตาลบางโรงจะนำกากอ้อยไปต่อยอดในอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้เช่นเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าและมีรายได้จากการขายไฟฟ้าแต่บางโรงไม่มีความสามารถทำได้และไม่มีรายได้ตรงนี้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากที่จะนำกากอ้อยเข้าสู่ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ขณะที่มุมชาวไร่มองว่า ปัจจุบันโรงงานได้ประโยชน์มหาศาลจากกากอ้อยเป็นผลพลอยได้ที่มูลค่าปีหนึ่ง 2-3 หมื่นล้านบาทดังนั้นจึงควรนำมาแบ่งปันผลประโยชน์เพิ่มให้กับชาวไร่ด้วยแต่จะแบ่งอย่างไรนั้นคงต้องมาคุยกันจะได้เห็นว่า2ประเด็นร้อนข้างต้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยที่ต้องติดตามกันต่อไปนั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาเล่าให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอาจจะยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับอย่างไรก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องต่อไปนะครับมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยเอามาคุยให้กันฟังอีกนั่นเองครับ